อืม อืม มีข้าวนำอยู่ใน
ได้ของ
อือฮึ
อ่า
หงฟ้า เดี๋ยวเอาสด
วาสนา
สวัสดีท่านผู้ชมมื้อนี้ก็สิพาบ่าวริมไปย่างแคมป์ของอยู่นครหลวงเวียงจันทน์นี่เนาะ เป็นตลาดนัดยามแลงเขาเอามาขายเครื่องเสื้อผ้าแนวอยู่แนวกินจั่งซี้นะก็สิพาบ่าวริมเพิ่นย่างเลาะมื้อนี้เนาะ
สบายเด้อทุกคน อี พี สองเนาะ
อี พี สอง
ตอนนี้เราสิย่างไปแคมป์ของเนาะบ่อนที่แบบว่าไผมาเวียงเนาะเขาต้องมานะบ่อนนี้นะ
แม่นนักท่องเที่ยวส่วนหลายคันมาเวียงก็ต้องได้มาย่างแคมป์ของนะ
แม่นเลยอยู่นี่เห็นจะสังเกตเห็นเป็นแต่ต่างประเทศเนาะเขาเจ้าอยู่
แม่น ต่างประเทศมันอยู่โซนนี้หลาย เป็นโซนที่แบบว่าโรงแหวโรงแรมก็มีบ่อนถูกคือกันเดะโรงแรมอยู่อยู่แคมป์ของ
ไกลไกลแบบ ไกลบ่อนอาหารเขาเจ้านะ
แม่น
อาหารแบบจั่งพวกเขากินแบบอิหยังวะเอิ้นว่า breakfast อิหยังนี่นะ
เออ อาหารฝรอกฝรั่งอยู่นี่หลาย อ่าเดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศ ฝรั่งหลายอยู่โซนนี้
เช้าเป็นเทื่ออยู่
บ่าวริมมาย่างแคมป์ของนี่จักจักเทื่อล่ะ
ก็ประมาณสองสามสามสี่เทื่อนี่แหละ
มาเป็นเทื่อเนาะแต่ขึ้นมาเวียงเนาะช่วงนั้นขึ้นมาเวียงนี่เนาะมากับบิ๊กใหญ่เด้ตอนนั้นโซนนี้ก็จะเป็นโรงแรมหลายที่นี่โรงแรมที่ถูกก็มีเดะที่ว่ามันเป็นห้องน้อยน้อยน่ะเห็นคนไทยเขามา
อืมมีนะมีหลายมีหลายราคานะอยู่นี่
อืม
คือละแสนปลายก็มีสองแสนก็มีโอ้มีทางรองลงมาเลยนี่
แม่นทางรองเลย
ขี่รถขึ้นบ่ได้นะทาง
ห้ามขึ้น อิหยังนี่ขาหมูบ่
อืมไกล
ปิ้งไก่ โอ้โฮ ปิ้งไก่ เสื้องามเนาะบ่าวริมเนาะ เสื้อ
น่าจะเป็นเสื้อเขาเจ้าคัดมาทุกคนตอนก็ย่างมาจนฮอดออกมาประมาณห้าสิบเมตรออกมาเป็นทางตัวนี้อืมมันยังขายเครื่องผมมามื้อเช้านี่ถ่ายได้เบิ่งในคลิปมื้อเช้านี่แป้นเลยนะบ่เห็นตึงจักอันเลยคือเป็นว่าเขาเขาเช่าบ่ขายเครื่องแล้วบ่หยังมันเป็นยามแลงจังแบบ
บ่าวริมปิ้นหน้าอยู่บ่ฮะ เออ
แจ้งบ่เขาพักอยู่นี่หลาย ความกิน
วันนี้จะมาเฮ็ด vlog ย่างถ่ายคลิปกับบ่าวลิน
มัน บันทึกการ เข้าออกอยู่นี่เนาะ
เออ
โอ้ยามแลงเลยทุกคนเนาะ รถถึงทางรองเลย เออพี่ไก่ลง ไก่ขึ้นมาละ
เป็นทางรอง ขี่
เปิด
ขี่ลงได้อย่างเดียว
เขาเขาปิดเออเขาเปิดเพลงลำใช่ปะ
ขี่ขึ้นบ่ได้อยู่นี่
ไม่ได้แล้ว
มีเพลงได้ได้ ทางในก็สิเป็น ขายเสื้อผ้า
ขายเสื้อผ้า เนี่ยหาหาแบบหาอาหารนะ
พู้นแหละร้านอาหารอยู่พู้นแคมเออ
อยู่รุมบ่ แบบกินข้าว ซื้อของ
ไส้กรอกส้ม
ไหนเท่าไหร่นี่ สองพัน สองพันกีบ
เฮ้ย
ถ้าสอง หมายละสามพันกีบ
ไม้ซาวพัน
ข้าวเหนียวน้ำบ่
ส้มตั่วเนาะ
ส้มบ่นี่
ส้มส้ม
ส้มหมูเนี่ย
ไส้กรอกไส้กรอกส้ม
อ่าเอาไปอันนี้ดิ
ตัวนี้เป็นไส้อั่วเครื่อง
เท่าไหร่ เอาลองเอาแนวละอย่าง
ตัวนี้มันจะออกเผ็ดหน่อยหนึ่ง
เอ่อ
อืม
แล้วว่าเผ็ดหน่อยหนึ่งเราเลย
ชิ้นเป็นหมื่นเลยนะไม้เป็นหมื่นเลยนะ
กับข้าวเหนียวนะเนื้อต้องเท่าไหร่
ตอนนั้นมันรสชาติเป็นจั่งใดตอนนี้
ข้าวเหนียวมีบ่
อ่ามี ตัวนี้มันจะออกเผ็ดแล้วก็เค็ม
เอาข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
บ่าวริมหิวข้าวแล้ว
ลองนะ
เอาไส้กรอกไส้กรอกส้ม
เอาสองห่อเลยก็ได้
อุ่นท้องอุ่นท้องอุ่นท้อง
เท่าไหร่เนี่ย หกสิบพันเงินกับร้อยบาทนะทุกคน
ตอนนี้ถ้าบ่าวริม จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วเนาะ เพิ่นซื้อไส้กรอกส้มมา กินย่างนำ เอ้า
มา อ่าแบบว่าสิหาอาหารแบบเด้นะชมวิวนะ
อืม
ก็นั่งกินข้าวเฮ็ดหยังนะมีเหรอวะ
เออ มีวันหนึ่งข้อยบ่ทันพาเจ้าไป
อยู่ไส
บ่อนเขา location ใหม่เขามาถ่ายรูป
โอ้
ไปหาดไปติดพู้นเลย
โล โลหะเลยเหรอ
เออ
โอ้ยครับ
แต่ว่าเราย่างไปเลยก็ได้
ย่างไปเหรอ
ย่างไปเลยโลดน่ะ
ไปลองย่างดูหิวข้าวเลยนะทุกคนเนาะตอนนี้ก็ย่างชมวิวชิวๆเลยอยู่ในนั้นก็เป็นหล่อเนาะที่เก่าแต่ว่าเขาขายลงใหม่
ไป
มาหล่อใหม่ หรือว่านี่เป็นมา โดย
อ่ะกินเบิ่งกินกินนำย่างนำ
เอาเลยเอาน้ำกันเลย
เออ ให้เจ้ากินก่อน
ปั่นจังซี่เลย
พอริมหิวข้าวเนาะ เป็นบรรยากาศใหม่ในการกินข้าวย่างนำ
กินข้าวนอกบ้านเถอะเนาะ
เออ กินข้าวนอกบ้าน เป็นจั่งใดรสชาติ
โอ้
เค็มเค็มบ่
โอเคอยู่แซ่บ
หวานบ่
อืมอืมนัวๆ
เอา
เป็นอัวเป็นอัวเข้มเกิน
เอาไส้กรอกนี่มากินเบิ่ง
นี่เด้อย่างอยู่นะมันมีสองอันนะแต่ละอย่างอืม
มักไส้กรอกนี่คันไปไทยนี่ข้อยสิไปซื้อกินอยู่ไทยคักคักโลด อยู่ไทยมันจะเป็นหน่วยน้อยน้อยกว่านี้ จะมี จะมีผัก จะมีนั่น อ่า ขิงดองอิหยังให้น่ะแซ่บ มีบักพริกนำ อืม อืม มีข้าวนำอยู่ใน
ได้ของ
อือฮึ อือฮึ บ่
เอาเอาไว้ถ้ากินของแซ่บๆมันจะกินใส่ของเหนียวหรอไม่เป็น
มีแต่ซอยจุ๊เท่านั้นแหละ
อืมก็อยู่ก็ให้
พอดีคันไปไทยไปกินลาบคัก แล้วไปกินซอยจุ๊
อืมกินข้าวเปียกยังใส่ข้าวไอ้เจ้าของ
เออ
ข้าวเปียกไปเลย
สูตรไทยใต้นั่นแหละ
อืม
กินข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นก็ใส่ข้าว
<laughs>
ข้าวเหนียวใส่หรอ
กินง่ายอยู่ง่ายเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม บ่มีอยากนั่งโอ้บ่อนนั่นบ่เขาชมวิวแม่นบ่
อืม พู้นย่างไปรุมพู้น
อืมตอนนี้บ่แม่นเขาย่างมาอยู่
ตัวนี้นะจะย่างไปได้แล้วเนี่ย
นี่
บอก อืม
อย่างเด้อนี่
ทางลงมองท่งเนาะ
อ่าไส้กรอก
ให้ออก
นี่อยู่ไหน
อืม
เมื่อกี้นี่มันน่าจะแม่นสำเนียงเราน่าจะแม่น
พี่น้องทางภาคอีสานเพิ่นมาหลิ้นมาเที่ยวแม่นสำเนียงคือขอนแก่นนี่เนาะ
คนไทยแม่น อือเอ๊ะเศร้าเขาก็บ่ฮอด
นั่งกินอยู่นี่ก็ได้
เขาเปิดหาแล้วบ่
เบิ่งผู้สาวเพิ่นกวาดอยู่นี่
เปิดแล้วบ่
เปิดแล้วบ่
เปิดแล้วกำลังเปิด
อ่า
นั่งนี่ก็ได้
นั่งซิวอยู่นี่เนาะมันมีเพลงดียังขี้คร้านตัดต่อ
ก็บ่เปิดคือว่าย่างมานะอยู่ทางเขาหานี่ก็ทำเลดีนะ
มี
เอ้านี่คือเป็นสีนี่วะ
เอาเบียร์หยังเบียร์แก้วน้อยมีบ่
โดย เอาสองแก้ว
แม่น
แม่นเอาเบียร์ลาวกินก็ได้มีบ่เอาสองแก้ว
อ่าเว้าริมให้เพิ่นมาเสิร์ฟเด้อ
สามถึงเจ้าก็ได้ฮะ
เออ
เอากล่องมันคือจอมันคือดำไปสิวะนะวะ
มันเป็นนำแสงเด้
แม่นบ่
มื้อนี้แบบเรากล้องสวนกันไปกันมาเนาะมื้อนี้เนาะแบบ <laughs> คันว่าท่านผู้ชมสิเบิ่งช่องใดก็ได้เด้อแบบคือ
เสื่อมแฮง เสื่อมแฮงเลยกล่อง ฝากเบิ่งคลิปของเราเด้อเพราะว่าบ่ก็มีหลายช็อตอยู่ที่ว่าต่างกันหั้นนะ
คือกัน เออ
ก็คำเว้าก็ต่างก็หลายอยู่
มื้อนี้ก็ถ่าย vlog ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะบรรยากาศแต่ว่าเคยถ่ายมาแล้วเทื่อหนึ่ง
เขาเอิ้นหาดหยังวะนี่วะหาดดอนจันทน์บ่
ดอนจันดอนจัน
ฝั่งนั้นมันฝั่งไทยเนาะทุกคนเนาะ
แม่นฝั่งไทยบ่รู้ว่าจังหวัดใด
อุดรติบ่
บ่แม่น
หนองคายหนองคาย
หนองคายอยู่ลุ่มพู้น
หนองคายอยู่ลุ่มบ่
อำเภอบ้านบ่ออิหยังซักอย่างนี่แหละ
เอ่อเขาเจ้าก็ข้ามไปดินพู้นคนลาวข้ามไปพู้นเออคนไทยข้ามมานี่
น่าจะอำเภอบ้านบ่อแม่นแหละ อืม
มาแลกเปลี่ยนกันเนาะได้มาดินมาเที่ยวนะ
นี่ผู้สาวให้ท่านผู้ชมเบิ่งผู้สาวเสิร์ฟเบียร์ให้เบิ่งเนาะ
เดี๋ยวสินั่งจิบเบียร์เย็นๆเนาะทุกคนเนาะคันเอาแล้วมาต้อง
ใส่ใส่
พอเราได้มาก็ต้องจิบเบียร์
ถือโอกาสมาจิบเบียร์นำบ่าวริมอยู่แคมป์ของนะท่านผู้ชมเนาะ
อืม
เพราะว่า
เย็นๆเพราะอากาศมันไหลดีแหละ
มัน อากาศก็ดี
ซื้อหยังนี่ กินน้ำเหนียวได้อยู่บ่
ได้
เอาที่จะแก้วหนึ่ง
ฮะ
เอาจะแก้วหนึ่ง
ให้ผู้สาวมานั่งจิบเบียร์นำเนาะเอ้าเสียดายแต่ไอ้โจมานำเนาะไอ้โจพลาดแล้วจ้ะ
ถึงว่าเงินบ่หลายนะทุกคน แต่ก็ขอให้มีความสุข
<laughs> ที่ว่าเรามีเงินหลายก็แบบ
สิเมื่อจังหวัดตอนนี้สิมีความสุขแต่สิเมื่อนอนมือก่ายหน้าผากก็สร้างมาซะ <laughs> คอม่วนก็ซะเนาะมื้อนี้
เอาซน
เอา
มาเอ้ย
เสียดายโจมาว่ะผ่านให้นะ
โฆษณาเบียร์ลาวกันนะท่านผู้ชมเป็นรสชาติใหม่เด้อนี่เด้อ
มื้อ มื้ออื่นสิพาอ้ายนั่นละมา อ้ายที่อ้ายสตีเวนเนาะมานั่งนี่ก่อน
เออ
มาย่างนั่งจิบยามนี่แหละ
อื้อหือคักว่ะ อืม
อู้คักว่ะ เบียร์เย็นๆ
สุดยอดเลย
อากาศดีมากทุกคน
รสชาตินี่แซ่บว่ะ <laughs> ผู้สาวมาแล้วลมสาวให้เบิ่งกันนะ
โอเค
จีบสาวให้เบิ่งคักๆเบิ่งจักบาทหนึ่ง มื้อนี้เบิ่งบ่าวริมจีบสาว
แถวนี้ร้านเบียร์หลายเนาะ พุ่นน่ะ ไปสุดทางพุ่นแหละข้างหลังพู้น
มื้อนี้บ่ค่อยเห็นนักท่องเที่ยวมาย่างหลายว่ะ ปกติมีแต่ทัวร์เขามาลงน่ะ
แม่นบ่
นักท่องเที่ยวทัวร์
น่าจะบ่ทันฮอดโมงคือว่าเขาไปลงร้านอื่นมาจัก เอาทุกคน
อืม
จะได้ก็สิถ่ายเบิ่งอีกเนาะบรรยากาศสิลองย่างไปเทื่อละบ่อนละบ่อน
บรรยากาศร้านอยู่นี่แหละ แม่น
นี่เห็นบ่
อืม บ่าวริม
ทีเด็ดอยู่บ่อนนี้แหละทีเด็ดอยู่บ่อนนี้แหละ
บ่าวริมชวนผู้สาว กินเบียร์นำกินเบียร์นำเนาะ
ซื้อหยังนี่
ชื่อหง
หงอ่า
หงฟ้า
หงฟ้า
เดี๋ยวเอาซนหงฟ้าเอา
วาสนา วาสนาบ่ได้เด้เนาะ
วาสนาอ้าย
จะได้เป็นแฟนสาวหงโอ้ยวาสนาข้อย
<laughs>
เรา มีแฟนแล้ว
เสียดายเรามีแฟนแล้วเนาะ
อืม
เนาะโสดแล้วอ้าว
แต่ว่านั่งนั่งจิบเบียร์นำได้อยู่เนาะ
ได้
ไปเฮ็ดเวียกอยู่นี่บ่
โดดเลย
บ่เป็นเจ้าของร้านอยู่นี่ <laughs>
สิได้มาทุกมื้อแล้วเป็นแนวนี้
เบิ่งสเต็ปบ่าวริมเพิ่นจีบสาวก่อน มาจีบสาวเวียงแม่นบ่ อุตส่าห์เดินทางมาแต่เซพู้นเดะนี่
ปากเซ
แม่น
มาเวียงได้จักมื้อล่ะ
มาฮอดวันเสาร์นี่
กับมื้อนี้ต่อ
แม่น
มาฮอดหว่างเช้านี้
ไปอยู่นี่กับเวียงจันทน์นี่บ่
แม่น เวียงจันทน์
สาวเวียงสาวเวียง
อ่ะ
ฮะ
สาวเวียงจันทน์นะ
เราจะได้ไปเฮ็ดเวียกต่อ
โดย
เบิดเด้อ เว้าปากเซเป็นบ่
เคยไปเล่นปากเซบ่
ลอง
บ่เคยไป
บ่เคยไป
เด้ไปนำดิมเลยมานะ
อืม
ดิมพาเที่ยวเลย
ไปบ่
อืม
ไปบ่ลองลงไปปากเซบ่
ไป จะกลับจะกลับมื้อใดเรากลับมื้อนั้น
เก็บ อ่า
เฮ้ย
เดี๋ยวมาหาใหม่
เลย
โดยโดย
เพิ่นยังเฮ็ดเวียกอยู่เนาะเปิดร้าน
บ่เข้าใจว่ากล้องมันเป็นหยังบัดนี้
ก็งามอยู่ก็ได้อยู่
บ่เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันเป็นจั่งซี้นะมันเป็นแบบอิหยังคือติดดำๆนะ
อืม
เมื่อกี้นี่มันขึ้นนะ
บ่เป็นหยังนะข่าวอยู่
คือแบบซาป๊อปมันขึ้นแจ้งเตือนว่าแพ้บ่ได้สิซาป๊อปสิเหมาะเขา
<laughs> เออขึ้นโลโก้ขึ้นโลโก้ขึ้นโลโก้
มันขึ้นแล้วก็ มันมืดเลยนะ
มื้อนั้นก็เอาแต่
มันเป็นนำจอนี่จะบ่
มึงก็เอารูปซาป๊อปขึ้นเลยว่ะมันโลโก้ซาป๊อปมันเลยว่ะ
หรือว่าเมื่อนี่ซาป๊อปสินำใส่คักๆบ่จักเนาะ
เออ
โอ้ยขออนุญาตเด้อป๊อปเอ้ยหยอกซื่อๆเนาะ
<laughs>
แต่ในใจก็อยู่นำเจ้าคือเก่าหั้นแหละ
ใบ คำคมอันบาดใจ